สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผม Real Fat Fighting และสาระดีๆ เกี่ยวกับโภชนาการและการดูแลสุขภาพนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นหัวข้อ คิว แอนด์ เอ กับคำถามที่ว่าน้ำไฮโดรเจนนะครับมีประโยชน์จริงหรือเปล่านะเดี๋ยวจะมาตอบให้ชัดๆไปเลยนะครับ ก็จริงๆเริ่มต้นอ่ะมันมาจากคำถามในพันทิปที่เขาถามว่าน้ำไฮโดรเจนนะครับมีฟิตเนสที่ไหนให้บริการบ้างนะเออแล้วก็มีคนไปถามว่าแล้วมันดียังไงนะเจ้าของคำอ่ากระทู้เขาก็ตอบมาแบบอืมมีประโยชน์แบบหนึ่ง สอง สาม สี่อึะอึะนะผมก็เลยแบบอ่านแล้วมันแปลกๆ เพราะว่าเคยเห็นคือไอ้พวกนี้เคยเห็นตามโบชัวร์นะเออของไอ้พวกผลิตภัณฑ์น้ำดื่มไฮโดรเจนเนี่ยแหละนะครับซึ่งพอเราเห็นแบบนี้เราก็แบบเอ๊ะเกิดความสงสัยเนาะแล้วก็ไปค้นดูพวกงานวิจัยต่างๆนะครับก็ไปเจองานหนึ่งซึ่งเพิ่งนำเสนอไปเมื่อมกราสองพันยี่สิบสี่นี่เองนะของดีลอนและคณะนะครับเขาศึกษางานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวกับน้ำดื่มไฮโดรเจนนะครับเป็นแบบ systematic review นะครับก็จะอ้างอิงข้อมูลจากในนั้นละกันนะครับก็คือน้ำน้ำดื่มไฮโดรเจนเนี่ยนะครับมันเป็นน้ำที่ผ่านกระบวนการเติมโมเลกุลไฮโดรเจน เอช ทู เข้าไปเพิ่มเติมนะครับปกติน้ำดื่มมันก็จะเป็น เอช ทู โอ อยู่แล้วนะครับคือมีไฮโดรเจนอยู่แล้วคราวนี้มีการเติมเข้าไปเขาเรียกว่า hydrogen rich water นะครับโมเลกุลไฮโดรเจนเนี่ยก็มันมีขนาดเล็กนะครับแล้วก็สามารถดูดซึมเข้าร่างกายได้ง่ายนะครับแล้วก็มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระแต่ว่าในความเป็นจริงนะครับเราดื่มเข้าไปแล้วมันจะเกิดประโยชน์อย่างนั้นหรือเปล่านะคือถ้าไปดูงานวิจัยต่างๆนะครับเขาจะอ้างว่ามันต้านอนุมูลอิสระช่วยลดการอักเสบชะลอวัยนะครับป้องกันโรคเรื้อรังแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญนะครับในทางหนึ่งก็มีบางงานพบว่าคนที่ดื่มน้ำดื่มไฮโดรเจน rich เนี่ยนะครับมีแมกนีเซียม concentration หรือแมกนีเซียมในเลือดเนี่ยที่มันสูงกว่าสูงขึ้นมานะครับแล้วทีเนี้ยมันก็โยงกลับไปว่าการที่มีแมกนีเซียมในกระแสเลือดเนี่ยสูงก็อาจจะช่วยในการลดหรือควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นะครับแล้วก็มีเรื่องอื่นๆอีกพวกระบบย่อยอาหารนะครับซึ่งบางคนอ่ะเขาบอกว่าไฮโดรเจนจะช่วยปรับสมดุลกรดในกระเพาะอาหารแล้วก็บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกได้นะครับแต่จริงๆแล้วอันเนี้ยถ้าเราพิจารณาไปถึงเรื่องของการทำงานกระบวนการต่างๆกลไกของร่างกายจริงๆแล้วร่างกายของเรามีการรักษาสมดุลกรดและด่างนะครับเวลาเราทานเข้าไปเนี่ยยังไงยังไงนะครับมันก็ไม่ไปเปลี่ยนไอ้พวกสมดุลตรงนั้นหรอกเพราะว่าร่างกายเราเองอ่ะมันจะคอยรักษาสมดุลของมันเองอยู่แล้วนะครับอ่าแต่ก็อันนั้นก็เป็น เรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า potential หรือความเป็นไปได้ที่เขาเชื่อกันว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนผมที่อธิบายไปเมื่อกี้ผมบอกว่ามันไม่เกิดขึ้นหรอกนะ เออ อ่ะ ทีนี้เขาก็บอกว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตนะครับ ลดความเครียดนะครับ ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดนะ ถ้าเราไปดูในรายละเอียดของแต่ละงานวิจัย ลงลึกๆนะครับ ซึ่งผมไปดูแล้วนะ <laughs> มันมีข้อจำกัดอยู่เยอะนะครับ เช่นบางงานเป็นการศึกษาในสัตว์ทดลองเท่านั้นนะครับ แล้วก็บางงานโอเคทำในคนแหละ แต่ว่า กลุ่มตัวอย่าง sample size มันยังน้อยอยู่นะครับ น้อยอยู่ เราไม่สามารถจะตีความว่าทุกคนดื่มแล้วจะเกิดผล แบบนี้ได้ นะครับ ต่อมา บางงานวิจัย ไม่มีกลุ่มที่เป็นกลุ่มควบคุม บางงานวิจัยไม่มีกลุ่มที่เป็น placebo หรือยาหลอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันไม่มีกลุ่มควบคุม ไม่มีกลุ่ม placebo เนี่ยนะครับ เราไม่สามารถ บอกได้ชัดเจน ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นผลจากการดื่มน้ำดื่มไฮโดรเจนจริงๆนะครับ เออ แล้วอีกอันหนึ่งนะ งานวิจัยจำนวนมากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยัง เป็นงานวิจัยที่มาจากกลุ่มทุนซึ่งสนับสนุน ผลิตภัณฑ์น้ำดื่มไฮโดรเจน จริงๆไอ้ตรงเนี้ยผมไม่ได้บอกว่า ถ้า นายทุนนะครับ หรือบริษัทน้ำดื่มเขามาสนับสนุนงานวิจัยแล้วมันจะไม่น่าเชื่อถือเสมอไป แต่ มันก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับ ที่เป็นงานวิจัยที่ <laughs> มันมีไบแอดอะนะครับ เออ นะว่าอย่างนั้นดีกว่า แต่ไม่ใช่ทุกอันนะครับ คือการสนับสนุนของกลุ่มทุนหรือทุนต่างๆ เพื่อส่งเสริมงานวิจัยเนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่าข้อมูลเหล่านั้นจะใช้ไม่ได้หรือไม่น่าเชื่อถือเสมอไป นะครับ มันต้องดูเป็นงานงานไป อย่างไรก็ตามในพวกงานวิจัยที่เขา ประกาศเอาไว้นะว่า conflict of interest ของเขาคืออะไร นะครับ มีผู้ให้สนับสนุน เงินหรือว่า น้ำดื่มหรือว่าอาหาร ที่ใช้ในการวิจัยเนี่ย คือถ้าเขาประกาศไว้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยโอเค นะครับ เขาประกาศไว้มันยังดี นะครับ เพราะว่าไอ้อันที่ยากกว่าก็คือบางคนอ่ะ ไม่ได้ประกาศไว้ แต่เป็น bias ของนักวิจัยเอง ซึ่งไอ้พวกนี้ก็จะพบได้ใน งานบางกลุ่มซะเยอะเลยนะครับอ่ะไม่ว่ากัน เดี๋ยวจะไปอีกหลายเรื่อง นะก็คืองานมันยังจำกัดอยู่น้อยน้อยมีน้อยนะครับ แล้วก็คือถามว่า potential หรือความเป็นไปได้ที่จะเกิดประโยชน์เนี่ย มันมีไหมในทางทฤษฎีหรือถ้าเรามาคิดเชื่อมโยงกันเป็น consequence ว่ากินอันนี้เข้าไปจะส่งผลอันนี้แล้วอันนี้จะส่งผลต่ออันนั้น อันนั้นจะส่งผลอะไร มันเรียกว่าความเป็นไปได้นะ possible คืออาจจะเป็นไปได้ แต่มันในอีกทางหนึ่งมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะ เพราะว่าเราไปดูในระดับโมเลกุลน่ะแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่า สมมุติเราให้คนจำนวนพันคนนะครับ ดื่มหรือทานน้ำเหล่านี้ ในพันคนเหล่านั้นอ่ะ จะมีสิ่งต่างๆ จะมีสารเคมีต่างๆ สมดุลเคมีต่างๆ ในร่างกาย ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว บางคนอาจจะได้รับไอ ไฮโดรเจน <coughs> ปริมาณเนี้ยเข้าไปแล้วดี นะครับ ส่วนอีกบางคนเขาอาจจะไม่ได้ขาดอะไรทานไปก็เหมือนกินน้ำเปล่าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมัน ยังไม่มีความชัดเจนก็ยังต้องศึกษากันต่อนะครับ ทีนี้ ถามว่ามัน ไม่มีประโยชน์เลยเหรอ จริงๆมันก็มีประโยชน์นะครับ ออย่างคุณลองไปเปิด ตู้แช่ในเซเว่นดูราคานะ น้ำดื่มปกติเนี่ยเจ็ดบาท แต่ว่าถ้าเป็นน้ำดื่มไฮโดรเจนยี่สิบบาท คุณทำน้ำให้มันขายได้กำไรเพิ่มขึ้นมาสิบสามบาทเนี่ย มันก็มีประโยชน์นะครับ แต่ไม่ใช่ประโยชน์กับคนกินไง เป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะฮะทำให้ เพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ได้นะครับ ก็แล้วเอาจริงๆอีกอะเราไม่รู้หรอกว่า ในน้ำนั่นน่ะ มันมีไฮโดรเจน เยอะจริงหรือเปล่าวะ เออ เรารู้เหรอ เราก็ไม่รู้นะ เออ อย่างถ้าบางอันมันบอกว่าอันนี้น้ำหวาน อันนี้น้ำจืด เราไปกินอันนี้แล้วมันหวาน <laughs> มันยังรู้ไง แต่ไอไฮโดรเจนเนี่ย อืม ใส่มาจริงหรือเปล่า เออ นะครับ ก็ลองพิจารณาดู อยากทานก็ทานได้นะ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีผลเสีย อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันเปลือง นะครับ ส่วนถ้าไม่ทาน ผมก็ไม่คิดว่ามันเป็นอะไรเหมือนกัน จริงๆ การที่เราทานอาหารให้หลากหลาย ได้ ประโยชน์จากสารอาหารต่างๆ มันก็โอเคอยู่แล้ว อย่างในแง่ของการต้านอนุมูลอิสระก็ยังมี อาหารและสารอาหารอีกจำนวนมากนะครับ ผักผลไม้เราทานไหม เออ ทานผักผลไม้ไหมล่ะ ทำไมต้องไปดื่มน้ำดื่มไฮโดรเจน เงินสิบสามบาทที่ว่าเนี่ยนะครับ เออ นะ ทานผักผลไม้ได้ สารอาหารอื่นๆอีกนะครับ ไม่ใช่ได้แค่ไฮโดรเจนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ สรุป คือน้ำดื่มไฮโดรเจนอาจ อาจจะมีประโยชน์ต่อร่างกายก็ได้ แต่ข้อมูลณตอนนี้นะครับที่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันยังไม่ชัดเจนนะครับก็ถ้าอยากดื่มก็ดื่มได้นะครับดื่มจากแหล่งที่เชื่อถือได้แล้วกัน นะครับ จะถามว่าจำเป็นต้องดื่มไหมผมมองว่าไม่จำเป็นนะครับแล้วก็ มันเหมาะกับใครตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบว่าใครจำเป็นจะต้องดื่มน้ำดื่มไฮโดรเจนแล้วก็ ผลระยะยาวจะมีผลข้างเคียงไหมก็ยังไม่มีใครทราบอีกเหมือนกันนะครับ ก็ อืมยังมีเครื่องหมาย question mark อยู่อีกเยอะนะครับ เป็นคำถามที่เรายังไม่ได้คำตอบก็ยังต้องศึกษากันต่อไป อ่ะ ใครมีประสบการณ์ยังไงนะครับเคยซื้อมาดื่มแล้วเป็นยังไงไหมโอ้โหตื่นขึ้นมาแล้วนอน นอนแบบดีมากเลยอะไรเงี้ยเออ ลองมาเม้นกันหน่อยบางทีแบบว่า เรามโนไปหรือเปล่า อ่ะลองมาแชร์กันนะครับ ว่าไอ้เครื่องน้ำดื่มพวกนี้เคยกินกันไหมนะแล้วก็กินแล้วเป็นยังไงบ้างยังกินอยู่หรือเปล่ากินมาตลอดหรือเปล่า มันราคามันสูงกว่าน้ำธรรมดาตั้งหลายบาทนะครับคือเกินเท่าตัวอีกนะครับ ก็ ลองมาแชร์กันนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็สามารถกดไลค์ให้กำลังใจในการทำคลิปหน่อยนะครับแล้วก็ ขำจริงๆขำน้ำดื่มไฮโดรเจนนี่แหละ อ่าแล้วก็ใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆเรานะ อ่าจะได้ประหยัดเงินนะครับผมจะไม่ใช้คำว่าจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อแต่จะได้ประหยัดเงินนะครับอ่าแล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องกดติดตามช่องกันไว้หน่อยเวลามี คลิปใหม่มันจะได้แจ้งให้ท่านทราบแล้วก็ใครที่กดติดตามช่องแล้วก็ขอบคุณมากเลยแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับ